สบายดีสบายดีอลิตาสาวผมยาวสบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้เฮามาอยู่ในสวน มาพ้อกันตอนค่ำตอนมืดเนาะแต่บ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิเอาลงกลางเว็นหรือกลางคืนมื้อนี้ก็คือสิเอาลงบ่ทันแล้วแหละที่อลิตาใส่ชุดนอนแล้วก็คือ เกียมมานอนสวนอลิตาอาบน้ำแล้วอยู่เรือนแล้วแต่ก็มากินข้าวอยู่สวนนอนอยู่สวนซึ่งมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูซี้นจุ่มซี้นจุ่มหรือซี้นดาด
กินจุ่ม
มีแต่จุ่มเนาะบ่กินบ่ดาด อ่ะจุ่มก็จุ่มซะ มื้อนี้เรามีแขกรับเชิญอีกสองคน แขกรับเชิญเราเนาะก็นั่นก็คือ เอาใครก่อนดี เอาเอาน้องก่อน แทมแทมแทนทักทายเบิ่ง
สบายดี
ชื่อใดๆน้อผู้สาวน้อ
ชื่อบุ้มบิม
มีแฟนแล้วบ่บุมบิม
บ่บ่มีโสด
โสดบ่คาดองใครได้เกาะลืมเลย
เท่าไหร่ก็ฮอกันนะ
อ้าว
คำสองบาทกับเงินเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเออ
<laughs> มีคนจับจองและ
คำสองบาทกับ
เอฟ ซี ถาม
ยัง
โอ้เขายังไม้ป้องเลยได้นี่ เขาว่าสิให้เงินสี่แสนบาทกับคำสี่บาท
มาได้เลย
พร้อมบ่ ได้เลย
หวานเสมอ
เขา เขาสิให้อัน Facebook บุมบิม ให้ เอฟ ซี เนาะเผื่อ เอฟ ซี อยากติดต่อหรืออิหยังก็ได้ โอเคบ่ เอา Facebook แปะใส่ให้
โอเค โอเค
มา อันนี้ผู้เป็นน้องเนาะ เจิงชาวบุมบิมเพิ่นก็แกะบักเผ็ดกับกระเทียมนะอุ๊ย เท้าดำมากเลย
อืม โฟอย่าโฟกัสอย่าโฟกัส
บักเผ็ดกระเทียมเนาะพอสิเอาไปตำ <laughs> โอ้ งามได้สาวบุมบิมนี่เห็ดตาเบิ่งปิ่นมาไหม ของฟรีเนาะนี่เนาะ <laughs> ก็ฟรีแล้ววะ ตาฟรี
ฟรีฟรี
มาจากน้องเลยมาแม่เอื้อยแบบนี้ เช่นเคยนะก็คือ เงียบจิ๊บ
สบายดีน้องเนี่ย
สบายดีตัวเองเหรอ
อืม
สบายดี เอฟ ซี อาริต้าสาวผมยาว <laughs> มื้อนี้มาเห็นเมนูหยังแหน่
มื้อนี้หากินจุ่ม
กินแต่จิ้มจุ่ม
อันนี้อันนี้นะสองใบเห็ดมื้ออื่น
อืมอันนี้เฮาสิเห็นมื้ออื่นเช้าเนาะมานอนนำในก้นมื้อแลง
วู้ยยังบ่ได้อาบมาน้ำกี่คันเข้ามาอีก
สิไปหับไปสิไปกดเงินเลย ลืมกดเงินมา
เบิ้งบิมวางแผนให้หมูนอนนำ
มาไหมล่ะ ใครก็ได้ส่องกับน้อง
เอา เอาไปเฮ็ดเวียกเด้
เออเฮ็ดเวียก
อะไร
นอนเป็นหมู่นำเนี่ยบ่ได้บ่
ได้ มื้ออื่นมีแต่มื้ออื่นบางเทื่อสิเข้ามาแต่เช้า
อ่ะเก้ยอีสานก็เหงาเลยนอนผู้เดียวนะอืม
อ้าวเหงาจังได๋แม่เด้
เออมันบ่คือวัยรุ่นนี่แหละเนาะวัยรุ่นนอนลมกัน
เราสิฟังธรรมะมื้อแลงฟังฟังธรรมะนำลา
<laughs> ขอนอนหลุมเด้อ
เราสิ
ขอนอนหลุมซะ
อารันหั่นเด้ซะ
อารันบ่ได้มานอน
อารันสิเมือคืนบ่
มากินข้าวแล้วก็เมื่อ เอาสำเร็จก็ได้เลย
อันคือบ่ตำเมี่ยนเลยไม่ตามมา
ตำเบิดเลยสาระ
เพิ่นตำเมี่ยนเลยเลยมื้ออื่น
มื้ออื่นมีเมนูหยังแหน่มื้ออื่น
อันนี้เห็ดด่าเอ็ดแก้วอันนั้นเอง แก้ว
หรือว่าสอบเมี่ยนแล้วไปตำมื้ออื่นบ่
แจ่วซีจุ่ม อืม
อันมื้ออื่นได้ยินแต่ว่าลาบเป็ดลวกผัก
ตำแจ่ว
น่าจะ ตำแจ่วลวกผักแล้วก็ ลาบเป็ดแล้วก็น่าสิอันน่ะอิหยังวะต้มไก่อย่างนี้แหละใส่ผักอันนี้แหละ
ของซื้อของกิน อืมแล้วก็เรือน่ะก็แม่นซื้อของกินสุกตื่มใส่บ่
ใส่ผักแพรว สามอย่างหนึ่งนะพวกคนสิเฮ็ดทำสิอย่างนี่เด้ผักที่ล้างแล้วสิเตรียมเต็งน้ำก้อนมื้ออื่นก็ลวก
อืม ย้านมัน ย้านมันบ่สดย้านมันซ้ำย้านมันเปื่อยนี่ก็คือน้ำก้อนของเราเนาะ
จะซ้ำ
จักสิพอหรือบ่
แม่เพิ่นซื้อน้อย
ก็พอให้มันเย็นๆซื่อๆละมั้ง
อากาศก็ร้อนแน่อันนี้ใบมะกรูด
เออลืมถาม เอฟ ซี ว่านุ่มนิ่มจีบได้บ่
จีบจีบได้
จีบได้บ่
จีบได้
<laughs> สู่กล้องนะแม่อันเว้านะสู่กล้องแน่ <laughs> จีบได้บ่สาวนุ่มนิ่มนี่
จีบได้
เพ้อเว้าเลยว่าอัน
มีผัวหนึ่งลูกหนึ่ง
<laughs> ผัวหนึ่งลูกหนึ่งจีบได้ เอฟ ซี บางคนก็บ่ฮู้เนาะว่านุ่มนิ่มนี่สร้างครอบครัวแล้ว
เป็นเท่า
แต่
เกินร้อย
ยังแต่ ยังแต่สาวบุมบิม โสดมาก
สร้างครอบครัวจะล้นแล้ว
โสดเต็มระบบเลย
โสดเต็มระบบเนาะแต่เพิ่นเป็นสาวมเจ็ดเด้ใส่ชุดนักศึกษาได้นี่ฮะ
การเงินมีปัญหาสุดๆนักศึกษาไปหาเขาได้แน่
สาวมเจ็ดได้สองพันสี่เซ็งจบเดือนเจ็ด
เดือน
กลางเดือนเจ็ดเนาะ
วันที่สิบปลาย
ที่สิบปลายของเดือนเจ็ดเพิ่นก็สิ เซ็งแล้วแหละเนาะ เอฟ ซี คนใดอยากมาเซ็นเสือก็ข้ามมาได้เนาะฝั่งลาว
ถามมาเซ็นเลยฮะ
บอกมาดู บอกที่อยู่เบิ่งบ้านใดเมืองใดแขวงใด
อยู่บ้านดงเห็นเด้อ อยู่เฮียนมปลายดงเห็นมาเซ็นได้ หนาวเฮียนก็ได้
เมืองอะ เมืองอ่า
เมืองอาสาพง
มปลายดงเห็น บ้านดงกิโล
ดงกิโล
เมืองอาสาพังทองแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวใครอยากมาเซ็นเสือให้บุบบิม ก็ได้เนาะทงข้างไส้วางอยู่บ่
มาได้ ว่างพอสำหรับสิบคนพอสำหรับสิบคนพอสำหรับสิบคน
ว่า
ไม่ยังรู้อันนี้
เกินไปเออเขาเปิดแฟลชไว้ ปิดเท่าไหร่ อ่ะแม่เอา ทักทายเลย
สบายดี
จ้าโตมาในสุดแบบ
ชิว
สุดไม่เท่าเนาะ
ๆชิวๆเลยตัวได้ตรงนี้บอก
ปิดนะนี่อันนั้นแหละแม่นฟ้าไว้ก็ได้ อ่าโต มักเพชรขาวอะไร
เชฟ
เข้าใจว่าว่ามักเพชรขาวเนี่ย
ฮะ
เข้าใจว่าเขาว่ามักเพชรขาว
อันนี้ก็ได้แหละ
ตำเลย
บ่เป็นหยังเขาเป็นผู้หญิงคือกันหยอกกันได้
อันน่ะบ่แม่นเอาไว้ตำเสียงซื่อๆ เป็ดดิบนะโอ้ก็ได้นะ
ราคา
เอฟ ซี
สาม
ซอยซีน
สามหมื่นอะไรวะ
อ๋อ
ปาดมือบ่เขาเนาะ
สามหมื่นแปด
เบิ่ง
นั่นแหละ สามหมื่นแปดห้าร้อย
ตอนเฮานี่โป้เลยแหละ
มีดนี่ปาดเขาเลือดไปออก
คือแบบ
ฮะ บ่เชื่อก็ลองมึง
มา
ปาดเข่า
ปาดเขาเลือดบ่ได้ออก
เออ
เออ
อ๋อ
เอาข่าวว่ามีเลือด
เข่าใช่สิมีเลือด
อืมเอา
เออ
อืมเข้าใจบ่ เอฟ ซี
มึงต้องไปใส่เอฟเฟกต์มันจะเป็นตะพัง
ว่ามีการตัด
อืม
อันไหนอยู่บ่ บ่ได้ใส่เลนส์วายติ โอเค เฮาสิกินซ้ำนี้เนาะเพราะว่าหมูนี่มันซอยยาก เฮาได้ซ้ำนี้
กินเบิดไปเลยขาดซอย
เฮามีสองจานแล้วจานหนึ่งเอาไปให้อีปลาแล้ว เอาไป
ปวดบ้า
ไปถ่ายเอาสุเพิ่นกินไป เชิญ เอฟ ซี กินแน่
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
กินหยัง
อ่าบริษัทเป๊ปซี่จิบเซอร์เลยมั้ย
กินชิ้นจุ่ม มื้อนี้เรามานอนสวน
อืม
เสียหาย
กินชิ้นจุ่มในบรรยากาศชิลๆ
ปลา ผักเฮากัน
มันเมื่อยเนาะครับพี่
ทำปังอยู่แล้ว
เอา
แจ่วเฮาขาดบ่ได้ก็คือ
บรรยากาศชิลๆแจ่วเบอร์เบอร์
แจ่วเบอร์เบอร์แซ่บเวอร์ ของน้องอีแม่เนาะอยู่ไทยก็มีขายบ่
มีอยู่ไทยก็มีขาย
ถ้า เอฟ ซี คนใดอยากลองซิมน้ำแจ่วปากชัน
แถวบึงการบ่
อาริต้าสิเอา
บึงกาฬก็มี
ไอดีไลน์ผู้ขายให้เนาะสิเนาะ
เราอยู่ไลน์บ่
หัวอีจัง
เนี่ย
เอาสิหัว
ไม่ต้อง
เอิ้น เอฟ ซี กินได้ไหม
มาเด้อ
อืม
กินจุ่มนะ
หนูนิ่มเอิ้นแน่
นี่จะมีพวกกันยังไม่แต่ นี่คือกัน เนาะ
ร้านคนยังไม่ทักทายกล่อง
สบายดีนะทัดผู้เบิ่ง
เป็นไดเอาคิวลง เดี๋ยวผลตอบรับดีอยู่
ก็ดีอยู่
ลงเลย
เอฟ ซี ทุกคนน่าฮักเนาะขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเนาะเบิ่งกันหลายๆเด้อ
ที่สำคัญก็คือ
ห้ามข้ามโฆษณา <laughs> ช่วงนี้เขากำลังสั่งตัวนะเพจซีรถ
สนับสนุนหน่อย
ห้ามข้ามโฆษณา
ได้ถ่ายไว้จะบ่ซีรถมันเฮ็ดซีรถมัน
ทาย
เออเขากำลังเฮ็ดซีรถเนาะ
จะไม่ได้ปิดคลิปซ้ำ
พี่ชมมันนี่
บ่ อาริต้าแบบว่า เศร้าถ่ายแล้วว่าสิปิดแล้วไม่ได้ปิดเลย แล้วก็ลืมเลย
โอ้ยเดี๋ยวนี้อาริตาเป็นคนขี้ลืมนะ
บอกมึง
สงสัย
เอาใช่ไหม
สงสัยอ่ะนะ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคิดถึงใครบางคนนะเนี่ย
เออ
ย้อนขี้หลงขี้ลืมบอกแบบว่าใจเหม่อลอยบ่มีสติเนาะ สติบ่อยู่กับเนื้อกับตัว ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัว
ปกติมันเป็นอันนี้แหละ
อิหยังก็
ปกติมันก็เป็นอันนี้แหละ
โอ้หมูสิไปลืมง่ายขนาดเพิ่นติดหนี้หมูสองปียังบ่ลืม
ฮะวันนี้เนี่ยพอลืมลืมเลยว่า
คือฮอดแฟนบ้า
เจ้าบ่คิดฮอดลูกชายบ่
คือฮอดคือฮอดลูกชายข่อยมาไวๆเด้อลูกชายข่อยเด้อ
อืมอีกบ่ได้มือก็มา
จะมากินข้าวหรือไผ่ปะ
โอ้ยลูกไผ่ก็ขึ้นฮอดแล้ว
อย่าลืม
มาซะมาอยู่นำกันซะ
อย่าลืมแล้ว
เอามาอยู่นำกันบ่เจ้า อลิเดสาคนทาน
เป็นฮอดอลิซาตาตีบน้ำ
อลิแทงกินหอดทุกคนโทรหาอยู่มือ
อืม เป็นฮอดหมดทุกคนนั่นแหละเนาะ
ผู้ใดก็เป็นลูกเบิดบ่
ผู้ได้กับลูกข่อยเบิด
เบิ่งมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดแบบแต่งตัวแบบเป็นแม่เฒ่าเนาะ
ชิวๆเลย
เอาเห็นเจ้าใส่เป็นแล้วคิดฮอดแม่เฒ่า
คิดว่ามึงกับกูนี่เหงา
เฮ้ยไม่เถ่าโอเค
พูนกินอิ่มแล้วแม่ จิป้าก็อิ่มแล้ว
บอกสองสองสองเทื่อ
กินอิ่มเลยไหน
ใส่น้ำตาล
กินก่อนนอนทุกคน
เอายังซะอีก ขีบซะก่อนยังเอาอันนั้น
บ้าใส่เซนเซอร์
คนบังกุ้งเฮา
โอ้ยบ่ต้องกุ้งบุบิม
เบอร์ของบุมบิม
ยังอยู่ในจาน
นักล่า
เฮากินลายได้สามสาวนี่ลายสุดเป็นบุมบิมเนาะ อ่ะกะหรี่
กุ้งฮะ
อ่ะ
อยู่จานอลิตา
อู้อันนี้ของอีเมะนำเฮาสิโทรชวนให้เพิ่นเนาะ โทรยามเพิ่น สบายดี
บายดี
ไผนอนี่
บายผักก้อย
<laughs> กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้ว
กินกับหยัง
กินข้าวกับกัวไข่ เออทอดไข่แล้วก็ตะกี้ยัง
อิหยัง
ชิ้นหมู นี่แหละกระดูก สบายดีแม่
อ้าวเฮ็ดแม่อยู่บ่
<laughs>
เออเฮ็ดอยู่ละก็ สบายดี
เพิ่นจะถือศีลอยู่
เออ
ปากระเทศยังเนี่ย
ฮะ
พากันเห็นหยัง
พากันมานอนอยู่สวนในลูกมื้อนี้ค่ะกินสิจุ่ม
ปลาตัวมือที่มีงานยัง
อันมื้ออื่นพระอาจารย์เพิ่นสิมาซันข้าวอยู่สวนเฮาได้ลูกหาองค์ พระอาจารย์นิกร
เพิ่นมาเพิ่นมายังบ่แม่
อันเพิ่นสิมาอันส่งสการญาติธรรมเด้ส่งสการแม่ซ้ายหั่นเด้ลูก อืม
เออคือหูนี่เด้อ
ลงเฟซนั่นน่ะวะ
แม่นผู้ลงเฟซนั่นแหละลูกผู้นั่นแหละ เราเสียเลยเด้ผู้นั้นหาเราเสียเลยเด้ เจ้าก็เห็นเราแล้วว่าลูกเนาะ ตอนปฏิบัติธรรมคือเราก็ไปอยู่ อืม
แล้วคือว่าเป็นคนดีๆอยู่
แม่นพญาลูกเอ้ย
เป็นคนดี
คนดีๆอ่ะก็เป็นคนนั่นแหละลูก <laughs> มื้อใดจะได้มาลูกมื้อใดมา
อีกสองวัน
อีกสองวัน
ๆสองอีกสองบ่
เออ
สองอีกสอง
สองถิดแหละ
เองเลย
อืมโอ้ยโดนอะไรนะลูกเป็นได้พ่อนะลูกเป็นได้พ่อนะ
แล้วว่าไข่กลัวเก่า
โอ้
ไปนวดฮะ
อืม
ไปยังก็
ไปบำบัดบ่ลูก
บัด
อืม
กายภาพบำบัด
ไข่ที่หนึ่ง
เออบัดมาพี่เจ้าก็บำบัดให้พ่อ
ลูกบ่ได้เป็นได้
นะ
เฮียนเอา
บ่ได้กระดูกเราหักลง
<laughs> ยังเป็นตื่มเนาะ
เขียวมาแน่ผู้ใดก็จมขึ้นฮอดอยู่ ผู้เฒ่าผู้แก่แม่เฒ่าแม่เฒ่าก็จมขึ้นฮอด
สิบวันเลยยังบ่ได้มือ
อืม
สองทิศปลาย
คนบางคนก็หลงๆลืมๆอยู่แม่สั่งหยังกะบ่จื้อบ่จำแม่ว่าใจลอยบ่ขึ้นฮอดไผบ่เว้าหยอกเพิ่น
ว่าจื้ออะไรเลย
ใจลอยลูกก็ใจลอยคือกัน
เอ้นี่
อ่า
คือกันกันได้
อ่าเขียวมาลูกเขียวมา
โอเค
โอเคแม่สิไปปูบอนก่อน
เราสั่งเฮาประมาณสิบอย่าง เขาเอามาให้เราแต่หกอย่างอีกสี่อย่างหาลืม
เพราะว่า
มันแบบว่า ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวแต่มันอยู่กับเจ้า
กิมิโนโตะเลย
เด้ยบ่เคินไว้ <laughs> เคินบ่
ก็
เออก็ได้บ่เคิน
มุกเก่า
ก็อย่าเลยหากะหลิ่น
เพื่อนี่เพื่อแน่
โดย บุบบิมยังสู่อยู่นะทุกคนเบิ่ง ฟุ้งหมดมานี่ก็แบบว่า บ่บ่มีผลต่อข่อยนะ
บอยคนต่อไปได้
<laughs> บ่มีผลแบบว่าข่อยบ่รู้สึกหยังเลยนะมันสิตายก็ยากคะแนนมันบ่กัดนะเบิ่งคนตาย
เนาะมันมันก็ไต่แบบที่บุกัดได้แหละ
โอ้ จังหมดอีสัง ป้าข้าสิกินมานี่คือบ่บอกว่า อัน
ล้างมือมาซะ
ไผ อันไผสิมาจีบข่อยน่ะซื้อกุ้งมาเป็นถังเด้อว่าสิ
อืม
<laughs>
ฝากกุ้งมาก่อน
ฝากกุ้งคันสิจีบฝากกุ้งมาให้กินก่อนบ่
อืม
<laughs>
มาก่อน
เบิ่งเลยบุมบิมกินนะ บุมบิมมาลีได้นี่เสือบ่ เอฟ ซี ของอลิตามีแต่สำนีอันนั้นเป็นของบุมบิมเบิด ไผสิเลี้ยงไหวอันนี้ฮะ
ฮะ
กินลายกระเดกกระดอ
แล้วจะเอาขดงถือ
<laughs> เอาขาดองถือสุดท้ายก็เลี้ยงเขาคือเก่าสิบ่ เฮ็ดอึ้งลืงอยู่
อ้าว
ตุ้ยได้เด้อฮะ
ขายเฮานี่
ลาค่ะ
เอากระเป็น
น้ำหนักขึ้นจากโล
หากู
เดือนนี้จากโล
หาหา
ห้าสิบห้าป้าหนักกว่าเอื้อยเอื้อยมีแต่ห้าสิบสาม
ว่าไงคะ สี่สิบเก้าตอนเปิดห้าทำอินนะ
สี่สิบเก้าแสดงว่าขึ้นหกโล นุ่มนิ่มจากโล
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ติ๊กจะเดินละได้
หมอไม่ได้บอกให้เพิ่มน้ำหนักบ่ เอ้ย <laughs> ปิดกล้องเบิ่ง
เลยเอ้ย
เอฟ ซี ยังฮู้บ่อาริต้าค้างสายกับไอ้เพิ่งจักนาทีละ สี่สิบเอ็ดนาทีบ่มีหยังเว้าก็ค้างไว้เนาะ อิ่มแล้วบ่บัดนี้
อิ่มแล้ว
จะได้ว่าคันบ่อิ่มเลยสิพาลงไปหางมกุ้งอยู่น้องมา ก็พออิ่มแล้ว
อยากลองกินอยู่ได้
เอาซิมเบิ่ง
หืม
ซิมเบิ่งหัวไชเท้า
อืมกล้ากิน
โอ้ มันสิเป็นอีสัง ขายบุมบิมนั่นฮะ ขายบุมบิมนะจนกว่าสิขายออกสิถ่ายตลอด
เออ
<laughs> บิมโสดบุมบิมปะ สิเมื่อแล้วบ่นี่
สิเมื่อแล้วเลิกแล้ว
เมื่อแล้วไปใส่ต่อ
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกหยังเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดเวียกหยังบอก เอฟ ซี เบิ่ง
เก็บขี้เหงื่อ
เก็บขี้เหงื่อ
เออ
บุมบิมมันเป็น
สิมาอาบน้ำ
พนักงานปัดขี้เหงื่อตลาดเนาะ คนงานเฮาอั่นปบนี้แล้วบุมบิมหับแทน
หมูถือเกิบอีแจสีฟ้าของเฮาบ่เห็น
โอ้
เกิบอีแจสีฟ้าใช้ผูกมานี่ จะอยู่ซะ
เอ้า แล้วสิเมื่อไรบ๊ายบาย เอฟ ซี เบิ่ง
บ๊ายบาย
มาก็เด้อ
เมื่อก็เด้อฝากติดตามเมื่อลิตาสาวผมยาว
<laughs> ติดต่อสาวบุมบิมให้
แม่น
ทำอะไรเนี่ย
ตำแจ่วบักพริกจ้า
อื มเดี๋ยวแสบค่ะ
อืมตำ
ตำเผื่อมื้ออื่นบ่
ตำแจ่วหัวโล้นแม่นมื้ออื่นย้านหลายเวียก
มื้ออื่นลุกจักโมง
อ๋อสี่โมงห้าโมงพู้นแหละ
แม่น
สบายดี
สวัสดี เอฟ ซี
สบายดี เอฟ ซี
<laughs> ไม่ถามมานอนสวนบ่มื้อนี้
มานอนสวนนำลูกนำหลานย่านลูกหลานญาติ
<laughs> สิได้ญาติอีสัง
โอ้หยอกหลานบ่ได้ญาติดอก
ป้าเดี๋ยวนี้จักโมงแล้วคือยังบ่เข้าไปนอน
จักหน่อยจักหน่อยก็สิเข้าไปนอนแหละ
นั่งลมม่วนแล้วเพิ่นอยากเป็นผู้สาวเพิ่น
นั่งลมลูกหลาน
ถ้าเขาไปอยู่นำกันเนาะถ้าไปนอนนำกัน
เพิ่นอยากเป็นวัยรุ่น
พูดแล้วแขวกระโปรงของท่านหมดเลย
<laughs> แขวโป่งยังบ่ทันเบิดบ่
ยังยิ้มบ่ได้โป่งกระปุ้งปึง
<laughs> จะยิ้มเบิ่ง
โอ้ย
<laughs> เขินดิ ถึงตอนนี้แม่เป้งเพิ่นทำอะไร นี่ก็คือ
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดต้มไว้เพื่อมื้ออื่นเนาะ
ต้มไก่ ต้มมา
ต้มเป็ดต้มไก่แล้วก็ปิ้ง ปิ้งนี่ปิ้งไว้อัน
ปิ้งไว้ลาบ
ลาบมื้ออื่น และอันนี้ก็
อันนี้ทุกคนเบิ่งดูนี่อีหยังอันนี้
ของเด็ดของเฮาตัวเด็ดของเฮา
ของเด็ดของเฮาคือหมากลิ้นไม้
มักเล่นไม้ภาษาไทยเอิ้นมักหยัง
ยอมเด้อ
<laughs> เอฟ ซี มักเล่นไม้ภาษาไทยเอิ้นมักหยังมักเล่นไม้คือกันบ่ แม่แป้งว่ายอมเด้อบ่ฮู้จัก นี่ ก็คือ
หอบเด้อ
บ่ว่าสิกินอันนี้
กินแล้ววัดสุก
เดี๋ยวนี้บ่กินยังดิบอยู่
<laughs> เฮาเกียมไว้มื้ออื่นตอนเช้านะทุกคน
นุ่งนะ
ซึ่งอาริต้าก็รอนุ่มนิ่มมานอนนำ ทวิตว่าเอ้อมื้ออื่นมึงสิตื่นมาแต่เช้าบัดนี้ รอเออนะมานอนนำกันนะมื้ออื่นต้องตื่นแต่เช้าคือกัน
ก็เลย
ก็เลย เดี๋ยวมานอน <laughs> ไปหาไปกลางคืนเป็นยัง
แถมไปหับอีกได้ไปหับภาพเอาเครื่อง
มาริต้าวะ
หึ
ลงเขาลงมา
ลงคารมเฮา
คุณนั่นคืออยากมาแล้วคุณอยู่เชโน่เลยเนาะ
ทุกคนตอนนี้เราก็ยังนอนเลยเนาะ <laughs> ได้เวลานอนแล้วมื้ออื่นตื่นแต่เช้า ถ้าไปเบิ่งคลิปต่อไปหั้นแหละ คลิปนี้เราสิปิดไว้ก่อนเนาะ ขอบใจทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปอาริต้าสาวผมยาวเด้อ ถ้าคำเว้าอันใดที่บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะ เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้สภาพเราก็เป็นแบบนี้ก็คือสิหลับละ
เราเฮ็ดเวียก
<laughs> บ๊ายบาย